นักขับส่วนใหญ่มักจะคิดเข้าข้างตัวเองอยู่เสมอ เราขับรถดี เราขับรถเก่ง ไม่ว่าเจอสถานการณ์แบบไหน เราก็รับมือกับมันได้ อุบัติเหตุไม่มีทางเกิดขึ้น ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่มีทางชนแน่นอน แม้ว่าเราจะควบคุมอุบัติเหตุไม่ได้ แต่เราเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเกิดอุบัติเหตุได้ ด้วยการทำประกันภัยพรบ กฎหมายบังคับให้รถทุกคันต้องทำประกันภัยพรบ หรือประกันภัยรถภาคบังคับ เพื่อคุ้มครองและให้ความช่วยเหลือประชาชนเมื่อประสบภัยจากรถทั้งได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ซึ่งประกันภัยพรบนั้นจะมีช่วงเวลาในการคุ้มครองและระบุวันสิ้นอายุเอาไว้ หากผู้ขับขี่ละเลยไม่ยอมต่ออายุประกันภัยพรบ ความคุ้มครองที่ควรจะได้ก็จะไม่ได้ ทั้งยังมีความผิดทางกฎหมาย ส่วนผู้ที่ต่ออายุประกันภัยพรบอย่างสม่ำเสมอนั้น ไม่ว่าจะเจ็บตัวหรือเจ็บใจมีประกันภัยพรบก็เคลมได้ ส่วนเงื่อนไขและวิธีการขอรับความคุ้มครองจะมีอะไรบ้างนั้น ลองมาดูกันได้เลยครับ เมื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น จนทำให้มีผู้ประสบภัยจากรถ ผู้ประสบภัยจะต้องร้องขอรับค่าเสียหายเบื้องต้น ภายใน 180 วัน นับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ โดยมีเอกสารสำคัญที่ต้องจัดเตรียมให้ครบถ้วนดังนี้ ใบเสร็จค่ารักษาพยาบาล ใบรับรองแพทย์ การเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาล สำเนาบัตรประชาชนของผู้ประสบภัย ซึ่งหากอายุยังไม่ถึง 7 ปี ใช้สำเนาสูติบัตรแทน สำเนาใบบรณบัตรกรณีเสียชีวิต สำเนาบัตรประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านของทายาท สำเนาบันทึกประจำวันของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เมื่อจัดเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้ว ผู้ประสบภัยสามารถนำไปติดต่อยื่นคำร้อง ขอรับค่าเสียหายเบื้องต้น จากบริษัทที่ทำประกันภัยพรบให้กับรถคันที่ผู้ประสบภัยขับขี่หรือโดยสารมา หลังจากยื่นคำร้องแล้ว ผู้ประสบภัยจะได้รับค่าเสียหายภายใน 7 วันทำการ นับตั้งแต่วันที่ได้รับคำร้อง และเอกสารหลักฐานครบถ้วน แต่หากทางบริษัทดังกล่าว ปฏิเสธการจ่ายหรือจ่ายไม่ครบตามจำนวน ผู้ประสบภัยสามารถติดต่อร้องเรียนได้ที่สายด่วนคปภ. 1186 หรือผ่านช่องทางออนไลน์ได้แก่อีเมล mvp@oic.or.th หรือแอดไลน์มาที่ @oicconnect ประกันภัยพรบเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ขับขี่ทุกคน ไม่ว่าจะเจ็บตัวหรือเจ็บใจ หากมีประกันภัยพรบก็เคลมได้ ประกันภัยพรบ ชน เจ็บ จ่าย มีไว้อย่างไรก็อุ่นใจเสมอ สำนักงานคปภ.พร้อมเป็นที่พึ่ง หากต้องการคำปรึกษา หรือต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับประกันภัยพรบ สามารถติดต่อและติดตามสำนักงานคปภ.ได้ ตามช่องทางดังต่อไปนี้ สายด่วนคปภ. 1186 www.oic.or.th Facebook กองทุนทดแทนผู้ประสบภัย และ Line @OICConnect กองทุนทดแทนผู้ประสบภัย คุ้มครอง ห่วงใย ผู้ประสบภัยจากรถ